ใครใช้ Google Maps นำทางบ่อยๆ สร้างปุ่มลัดกันครับ ใน ซัมซุง นะ เช่นผมอยากจะไปไอคอนสยามเนี่ยครับ ผมก็กดปุ่มไอคอนสยาม มันก็จะเข้าแอปนำทางไปให้เลย ตั้งค่ายังไงไปดูกันครับ จริงๆ พวกนี้มันก็คือ widget แหละครับ ให้เรามากดค้างกดแตะค้างที่หน้าจอนะครับ เพื่อเพิ่ม widget อันนี้อ่าแล้วข้างบนสุดครับในช่องค้นหาเนี่ยเราก็แตะแล้วก็พิมพ์คำว่า map ครับ พอเจอ map แล้วก็กดเข้าไปครับ แล้วก็มากดที่คำว่าเส้นทาง กดเพิ่ม จะมีให้เราพิมพ์ สอง ช่องนะครับ เลือกจุดหมายกับชื่อทางลัด แล้วก็มากดตรงเลือกจุดหมายก่อนครับ ยกตัวอย่างผมจะพิมพ์เมกะบางนานะครับ มันก็จะมีขึ้นมาให้เลือกครับ ตรงนี้ถ้าใครหารายการสถานที่ของตัวเองไม่เจอเนี่ย เดี๋ยวต้องไปปักหมุดเองในแอป Google Maps นะครับ เดี๋ยวผมบอกวิธีทำท้ายคลิป แต่ตรงนี้เนี่ยเลือกอันนี้ก่อนครับเมกะบางนา ด้านล่างตรงชื่อทางลัดเนี่ยก็พิมพ์ชื่อที่ต้องการครับ ผมพิมพ์ว่าเมกะบางนานะครับ อ่ะแบบนี้ แล้วก็กดบันทึกครับ ตัว widget เนี่ยก็จะเพิ่มที่หน้าจอให้กดใช้ได้แล้วครับ ถ้าเรากด widget ที่เราสร้างมาเนี่ยก็จะขึ้นนำทางให้เลยทันทีครับ ไม่ต้องมาคอยเข้าแอปแล้วพิมพ์ชื่อปลายทางให้เสียเวลาสำหรับคนที่ต้องปักหมุดปลายทางเองเนี่ยให้เข้ามาที่แอป Google Maps นะครับ แล้วเราก็เลื่อนหาปลายทางของเราได้เลย อันนี้ตัวอย่างนะครับ ถ้าเจอปลายทางของเราที่แผนที่แล้วเนี่ยให้แตะค้างครับ แล้วด้านล่างเลื่อนมาครับ จะเจอเพิ่มป้ายกำกับ ด้านบนนี้ก็ใส่ชื่อตามใจชอบเลยครับ ตัวอย่างผมจะพิมพ์คำว่าบ้านใหม่แล้วกันครับ อ่ะแบบนี้ เสร็จแล้วเนี่ยก็มากดที่ปุ่มเรียบร้อยครับ หลังจากนั้นก็ทำแบบเดิมนะครับ เพิ่ม widget Google Maps แล้วมากดที่เส้นทางเพิ่มตรงนี้ครับ และพิมพ์ชื่อให้ตรงกับตอนที่เราปักหมุดตรงป้ายกำกับใน Google Maps ไว้นะครับ อย่างของผมเนี่ยเป็นบ้านใหม่ ก็จะเจอขึ้นมาแล้วแบบนี้ครับ ใครที่ใช้ Google Maps นำทางบ่อยๆเนี่ยก็สามารถทำโฟลเดอร์ไว้แบบนี้ได้ครับ สถานที่ที่เราไปประจำสะดวกดี ถ้าชอบกดถูกใจกดติดตาม เจอกันครับ